สนุกรอบเนี่ย ดูถ่ายไว้หน่อย พี่ถ่ายไว้ส่งให้ผมด้วย
กายอยู่กลุ่มไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ยลูกมองไม่เห็นเลย
กลุ่มนี้แหละคล็อกหน้าเนี่ย
ใช่ใช่คอกมีตัวเดียวเนี่ย เอาแยกเฉย ใช่ครับ มันอยู่คู่กันเนี่ยแหละ โอ้รวมกลุ่มกำลังสวยเลยมึงนี่ ไปวนเข้ากลุ่มไป โอ้โห เล่นท่าอีก เออ เข้ากลุ่มไป อ้าวฟองเบียร์เข้ากลุ่มแล้ว
เอาเจแปนลูก
อ้าวฟองเบียร์ ลงลง